สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Zeon Channel นะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Retail Tycoon สองกันอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นไงกันบ้างทุกคน สำหรับวันนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะก็ขออภัยด้วย แต่วันนี้เนี่ยเราก็กลับมาแล้วกับเกม Retail Tycoon เนาะเมื่อวานก็เพิ่งลงคลิปที่บริเคียวยะอย่าลืมไปดูกันได้เลยนะครับอ่าก็ตามต้นคลิปเลยครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสร้าง กลับมาเปิดธุรกิจของเราและเราก็จะมาสร้างธุรกิจของเราให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนั่นเองเออ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมก็หลังจากเล่นจบไปเนี่ยผมก็ไปเล่นนอกไมค์มาแบบไม่ไม่ได้ไปสร้างอะไรเลยนะ แค่ตกแต่งของให้มันดีขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเองเนาะ ไม่ได้ไปตกแต่งอะไรนอกเหนือเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาตกแต่ง ธุรกิจของเราให้สวยงามมากๆเลยนะครับก็อาจจะไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวก็จะพยายามตกแต่งให้ดีที่สุดเนาะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มสร้างธุรกิจของเรากันดีกว่า เออ เรามาเริ่มมาสร้างร้านของเรากันดีกว่า อย่างแรกครับ เราต้องปิดตัวร้านของเราก่อน ร้อยลูกค้าซื้อของให้เสร็จนะครับ จากนั้นเราจะมาตกแต่งร้านของเราเนาะ ไม่เชิงตกแต่งหรอก เชิงเป็นแบบสร้างให้เพิ่มเติมนะ อ่า เออ นี่ เตะออกไปเลย โอเค มา มาที่บิวก่อนนะครับ ดูจากรูปทรงแล้วตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า เราอาจจะเอาเค้าโครงเดิมแบบนี้ก่อนดีกว่า อ่า เค้าโครงเดิมหมายถึงผมยังอยากให้มีไอ้ตรงนี้อยู่เหมือนเดิมนะ อ่า โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมา delete นี่ก่อน ตึ๊บ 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 อ่า โอเค อยากให้ประตูด้านหน้าเป็นเหมือนเดิมเนาะ เออ อ่ะ ตรงนี้ก็ยังเป็นรถเหมือนเดิม อ่า แค่เราจะเพิ่ม ลบตรงนี้ออกก่อน โอเค ตอนนี้เงินของผมก็เหลืออยู่แค่สองหมื่นสามเนาะ ก็จะพยายามสร้างต่อไป เออ ถึงเงินเราจะเหลืออยู่น้อยเราก็ต้องทำตามความฝันให้สำเร็จ เออ เราจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เราต้นไม้นี่ออกยังไงอะ ดีลีทต้นไม้ เออ ดีลีทไป อ่ะ เรามาสร้างพื้นกันต่อ เอาความยาวเท่านี้แล้วกัน จากนั้นความสูงขอเพิ่มอีกหนึ่งบล็อก โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะต่อบล็อกใกล้เสร็จแล้วนะครับสำหรับพื้นเนาะ อ่า เดี๋ยวจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลงผนังกันต่อ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็กะว่าจะสร้างเป็นห้องเก็บของด้วยนะครับ อ่า โอเค จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาสร้างประตูด้านหน้ากันดีกว่า ปึ๊บ จากนั้นเราก็จะใช้วอลตรงนี้ เต็บ สวยจัด โอเค เอาเป็นสีส้มนี่แหละ สวยดี ปึ๊บ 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 โอ้โห เงินหาย เงินหายรัวๆ เงินหายรัวๆ ไม่เป็นไร โอ้แต่เงินเราก็หายไปเยอะมากๆเลยนะ เฮ้อ ตึ๊บ ตึ๊บ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น อ่ะ ตอนนี้เงินก็หมื่นเจ็ด ผมไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะ เออ ผมก็ไปฟาร์มมา ก่อนเพิ่งอัดสดๆเมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปฟาร์มมาเพิ่มแล้ว ก็เท่าที่ผมเล่นอ่ะ สามสิบนาทีได้ประมาณประมาณสองหมื่น สองหมื่นนิดๆ เท่าที่ผมได้มานะ ก็อันนี้เป็นอันนี้ ชึบ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ ชึบ อ่า แล้วก็ ใจเย็น ขนาดวางยังวางผิด คงเงินเหลือ เก้าพัน แล้ว ถือว่าลดไปเร็วมากๆ อะไรกันครับเนี่ย อ่า ก็ ค่อนข้างที่จะดูดีขึ้นเยอะเลยนะ เออ ต่อไปผมจะสร้างพื้นถนนต่อ ปั๊บ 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 ว้าว ตอนนี้ก็โอเคในระดับหนึ่งแล้ว ใช่ โอเคในระดับหนึ่งแล้ว ต่อไปเรามาสร้างทางเข้าโรงรถกัน ทางเข้าโรงรถมีแค่อันเดียวทำไมมันดูแปลกวะ เออ เดี๋ยวขอลบตัวนี้ทิ้งแป๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ถ้าไม่อยากให้มันแปลกผมคิดว่าแบบนี้ดีกว่า อ่ะ เป็นไง ดูไม่แปลกไหม หรือว่าดูแปลกอยู่ดีวะ อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจ นี่ที่ที่เข้าใจนี่คือมึนจัดๆเลยนะ มึนแบบมึนมากๆ โอเค แล้วมันจะดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมั้ง วงเล็บมั้ง โอเค ศิลปะอาจจะค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยพอใส่แบบนี้ไป ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่รวมห้องเก็บของไว้ด้วยเนาะ อ่า จึ๊บ โอ้เงินเหลือสองร้อยกว่าแล้ว โห มันดูเหมือนมันไม่น่าจะพอว่ะ เงินแบบเหลือน้อยมากๆ ดูเหมือนผมคงต้อง เอ่อ ระงับการจัดการซื้อครั้งนี้ไว้ก่อน เมื่อดูจากทรงแล้วเงินมันค่อนข้างที่จะ เอ่อ ร่อนเล่มากๆ โอเค ก็ตอนนี้ก็เสร็จไป เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็เสร็จไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเปิดธุรกิจต่อดีกว่า เออ ก็ในระหว่างการเปิดธุรกิจครั้งนี้เนี่ย ผมก็จะนั่งฟาร์มเงินไปนะครับ เพื่อที่จะมาสร้างเรา สร้างต่อให้ความฝัน ความฝันอะไรเราเฮ้ย ความฝันของเราให้สำเร็จกันนะครับผม ตอนนี้นี่คือแบบมันดูใหญ่ผิดปกติไปใช่ไหมอ่า ก็ถ้าเราลองมาดูจากรอบนอกเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างที่จะโอเค เออ อืม แต่ว่าหลังคานี่มันดู เออ แปลกๆไปหน่อยนิดนึง <laughs> ไม่นิดหรอก งั้นเดี๋ยวขอบิ้วก่อน เอาก่อน ก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ผมดองเงินไปเยอะแล้วนะครับ ธุรกิจครั้งนี้ต้องไปให้สุดเว้ย เออ เราสร้างโครงมาแล้ว เราจะหยุดไม่ได้ เราต้องไปต่อ เออ ตอนนี้ก็มีอยู่ เก้าร้อยยี่สิบ เก้าร้อยห้า เออ ก็มีของเล่นเหล็ก สามสิบเก้า ชิ้น มีขนมกระป๋องอีกสัก หกสิบเอ็ด มีแล้วก็มีของแช่แข็งอยู่อีก หนึ่งร้อยสิบห้า ผมคิดว่าน่าจะพอที่จะขายได้หมื่นหนึ่งเนาะ อ่า เดี๋ยวไปเจอกันเลย โอเค เรากลับมาอยู่ในเกมของเรากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เงินของผมอยู่ที่ หกพัน สี่ร้อยห้า นะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยเนาะ ก็เมื่อกี้ไปนั่งฟาร์มมาประมาณ สิบห้า นาทีเนาะ ก็ได้มาประมาณ หกพัน กว่าๆนะ ผมไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยเพราะผมจะมาทำในวันนี้เลยนะครับ ก็มา มาลุยกันดีกว่าเออ อย่าไปพูดเยอะ เดี๋ยวมันจะเสียนาฬิกาไปมากกว่านี้ ก็ไปที่บิวครับ ผมได้คิดไอเดียใหม่ตรงนี้ไว้ในระหว่างที่ผมกำลังนั่งฟาร์มอยู่นะ ผมจะเอากำแพงตรงนี้ออกเนาะ แล้วผมจะมาสร้างกำแพงตรงนี้แทน ปึ๊บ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  แล้วก็ปึ๊บ อ่า เห็นไหม ผมจะทำอย่างนี้แล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่ว่างสำหรับใส่ของเพิ่ม เห็นไหม ฉลาดนี่ ฉลาดนี่ <laughs> เออ โอเค จากนั้นเดี๋ยวผมขอสร้างเป็นอันนี้ก่อน ตึ๊บ ตึ๊บ อ่า เพื่อที่จะเพิ่มบวก ห้าร้อย storage หรือว่าที่เก็บของนะครับ ให้มันมากขึ้นเนาะ จากนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจไปครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อจากนี้ก็คือหลังคานะครับ มาที่คำว่า floor สอง กันดีกว่า อ่า จากนั้นเดี๋ยวผมขอถอนรากถอนโคนในพวกนี้ออกก่อน ปึ๊บ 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 บอกเลยว่าคิดจะทำการใหญ่ใจต้องนิ่งครับ ปึ๊บ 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 ผมก็จะเปิดร้านต่อไปเรื่อยๆนะ เพื่อที่จะดึงเงินมาด้วยนะ ปึ๊บ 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 อ่า จากนั้นก็จะใช้เป็นพื้นที่ธรรมดาเลยเนาะ สร้างหลังคาของเรา มันแค่ราคาสิบเอง เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะโอเคเลย เป็นไงกันบ้างครับช่วงนี้ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นฤดูสอบไหมใช่ไหม ส่วนใหญ่คนเขาก็จะสอบกันเนาะ ก็สำหรับคนที่สอบก็ขอให้เอ่อ สอบผ่านไปด้วยดีได้นะครับ ห้า เออ โอเค ตอนนี้ข้างบนก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กลับมาที่ฟลอร์หนึ่งของเรานะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็จะสร้างสิ่งของเพิ่มนะครับ นั่นก็คือ shelf นะครับ ผมจะสร้าง shelf เพิ่มเนาะ ก็จะสร้างเป็นอันนี้นะครับ มันเอาไว้ใส่พวกผักผลไม้ได้นะสำหรับตู้นี้ ผมก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้ ตึ๊บ ตึ๊บ อ่า แล้วเราก็จะสร้าง shelf แบบนี้เพิ่มอีกสองอันนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ ห้า สวยงามอลามแท้ตามท้องเรื่อง โอเค ก็ผมคิดว่าเท่านี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว เดี๋ยวผมขอสร้างประตูตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้ประตูตรงนี้มาละ เป็นไงทุกคน ตอนนี้เอ่อซูเปอร์มาร์เก็ตของเราไปได้สวยอย่างมากเลยนะครับ ที่จริงเนี่ยเราสามารถใส่ไฟเพิ่มได้นะ ใส่ไฟนี่ใส่ไฟนี่ ใส่ไฟเพิ่มได้นะครับ อย่างเจ้านี่ อืม ก็จะใส่ไปปึ๊บ ปึ๊บ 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 แล้วก็ ปึ๊บ จากนั้นตรงนี้ก็ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า บอกเลยว่าโคตรเปลืองตังค์แต่ก็ต้องทำเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีเงินกัน อะไรวะ <laughs> อะไรวะ ต่อไปก็ ใส่ของเล่นไป เออ ใส่ บีนไป คือเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยของเราจะขาดแคลนแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยผมก็ได้ทำตามที่ผมต้องการได้ละ เออ ออกมาดูด้านนอกหน่อย ซูเปอร์มาร์เก็ตเราดูดีขึ้นเยอะเลยจากตอนแรก ใช่ไหม จากภาพแรกที่ดูเหมือนแบบ อืม ซูเปอร์มาร์เก็ตมันเล็กจัง ตอนนี้ก็ใหญ่พอสมควรละ เออ พอเข้ามาตรงนี้ก็เป็นเครื่องสต็อกนะครับ ก็เดี๋ยวต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นต่อนอกรอบนะครับ ก็เป็นไงบ้างทุกคนสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคลิปส่วนใหญ่จะเป็นคลิปเกี่ยวกับความเร็วเนาะ เออตัดเร็วตลอดเพราะว่าถ้าถ้าให้ดูทุกคนสร้างเรื่อยๆเนี่ยถ้าให้ดูผมสร้างไปเรื่อยๆเนี่ย ทุกคนคงจะเบื่อนะผมคิดว่า อ่า ก็ ผมก็เลยจะต้องตัดให้มันเร็วนะ อืม เดี๋ยวผมก็สร้างรถอีกคันหนึ่งแล้วกัน เพื่อได้เป็นเสบียงให้กับเรา ไม่ใช่เสบียงสิเฮ้ย เพื่อที่เป็นลูกค้าให้กับเรานะครับ ลูกค้าคนสำคัญนี้ ซึบใส่มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าเอาไม่ได้หรอ อ๋อ มันต้องการสองพันเลยนี่หว่าลืม โอเค ก็ถ้าอย่างนั้นก็เป็นเท่านี้ไปก่อนแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้ด้วยนะครับ วันนี้เราวันนี้เป้าหมายของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับกับการสร้างซูเปอร์มาร์เก็ตของเราให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเนาะ แต่อนาคตเนี่ย หรือคลิปหน้าเนี่ย shelf อะไรจะดูดีกว่านี้แน่นอน เพราะว่าตอนนี้เงินผมไม่ค่อยมีเนาะ ผมขอไปเล่นนอกรอบเอาเงินเอามาสร้างอะไรก่อนนะครับ อืม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ แน่นอนว่าซูเปอร์มาร์เก็ตจะเป็นสิ่งที่สวยงามและเป็นอย่างกับสวรรค์แน่นอนครับผม แล้วเจอกัน
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never.